อ่าสวัสดีครับผมวันนี้นะครับกลุ่มผมเนี่ยจะมา พูดถึงแนวทางการตรากฎหมายให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยติดกล้อง Action Camera ครับในขณะปฏิบัติหน้าที่นะครับสวัสดีครับผมนายบรรณโชติประเสริฐสุขครับ
สวัสดีครับ ผมนาย CHATCHAI WANNAKUN ครับ
สวัสดีครับ ผมนายชววิทย์ใจกาดครับ
ครับผมอ่าปฏิเสธไปได้เลยนะครับว่าในปัจจุบันเนี่ยการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยเป็นอาชีพที่เกี่ยวข้องกับการ เอ่อ ความยุติธรรมเนี่ยเพื่อทำให้เกิดความยุติธรรมแก่สังคมแล้วเกิดความผาสุกแก่สังคม ซึ่งจะกล่าวได้ว่าวิชาชีพเนี่ยที่มีความเกี่ยวข้องกับสิทธิเสรีภาพเนื้อตัวร่างกายของประชาชนเนี่ยหากประพฤติไม่ชอบเนี่ยประชาชนก็จะเดือดร้อนได้มันจะมีความกล่าวที่ว่าทุจริตเนี่ยมักจะเกิดขึ้นในที่มืดคำกล่าวเนี้ยส่งผลให้ในปัจจุบันเนี่ยมีกในเอ่อมีกรณีการกระทำความผิดของเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยเกิดขึ้นส่งผลให้ประชาชนเนี่ยลดความเชื่อมั่นและไว้ใจ ต่อการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจ เนื่องจากมันไม่มีหลักฐานนะครับหรือพยานที่สามารถตรวจสอบการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจได้เหตุนี้นะครับจึงส่งผลให้ตำรวจเนี่ยมีอำนาจโดยไม่ชอบในกฎหมายเพื่อปฏิบัติหน้าที่ให้ให้ได้ผลลัพธ์ดังนั้นเนี่ยมันจึงต้องมีกฎหมายหรือแนวทางหรือบทบัญญัติอะไรสักอย่างนะครับมาเพื่อกำหนด ให้เห็นถึงการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจและอาจจะได้ข้อดีจากการที่เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยปฏิบัติหน้าที่ด้วย ครับผมต่อไปเนี่ยจะเราจะมาพูดถึงนิยามศัพท์ของคำว่า Action Camera นะครับ ครับผม Action Camera เนี่ยมันมีนิยามศัพท์ สั้นๆได้ใจความประมาณว่า Action บวก Camera มันหมายถึงกล้องนะครับที่สามารถบันทึกภาพทุก ทุกกิจกรรมทุกอิริยาบถไม่ว่าจะลงน้ำวิ่ง เอ่อเดินขับรถหรือว่าจะทำอะไรก็ตามนะครับที่ทุกคนอยากทำเนี่ยและ กล้อง Action Camera เหล่านี้เนี่ย จะถูก ออกแบบมาเพื่อทนทานพกพาง่ายกันสั่นกันกระแทกและบันทึกทุกๆที่ทุกสถานการณ์ได้อย่างทันท่วงทีนะครับ อ่านะครับนี่ก็คือ เอ่อกล้อง ที่มีขายอยู่ตามท้องตลาดที่ มีคุณภาพนะครับก็จะมียี่ห้อ GoPro เอ่อ Osmo Action นะครับที่มีขายเนี่ยและโด่งดังนะครับ ซึ่ง ไอแนวคิด การติดตั้งกล้องเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันมีประมาณปีสองพัน เอ่อสองพันห้าร้อยห้าสิบหกนะครับในประเทศอเมริกาจากมหาวิทยาลัยเคมบริดจ์ เขามีการศึกษาวิจัยนะครับผมเรื่อง Contagious Accountability a Global Multi-Site Randomized uh, Control Trial on the Effect of Police Body Worn นะครับ Cameras on Citizens Complain Complaint Against the Police มันคืออะไร มันคืองานวิจัยนะครับที่เกี่ยวกับการศึกษาจำนวนเรื่องร้องเรียนของประชาชนต่อการปฏิบัติหน้าที่โดยไม่เหมาะสมของเจ้าหน้าที่ตำรวจในประเทศอังกฤษและอเมริกา ภายในระยะเวลา สิบสอง เดือนก่อนติดกล้องและหลังติดกล้องจากตำรวจ สองพัน คน จะเห็นได้ว่านะครับจากกราฟที่แสดงเนี่ย สีเทาคือก่อนติดกล้อง มีเรื่องร้องเรียนถึง หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบเก้า เรื่อง ส่วนในสีเหลืองเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าเรื่องร้องเรียนนะครับ หลังติดกล้องเนี่ยมันลดลงเหลือเพียงแค่ หนึ่งร้อยสิบสาม เรื่อง มันหมายความว่าอะไรครับ มันเท่ากับว่าการติดตั้งกล้องให้เจ้าหน้าที่ตำรวจในการร้องเรียนลดลงถึง เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว นั่นเป็นข้อดี ส่วนการติดตั้งกล้องในประเทศไทยเนี่ย อ่า ก็ได้เริ่มมีมาบ้างแล้ว แต่ไม่ใช่กฎหมายซะทีเดียว มันเป็นนโยบายที่เรียกว่าดวงตาผู้พิทักษ์ มันเกิดขึ้นวันแรกเนี่ยนะครับ เอ่อ ในวันที่ สอง พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า โดยโครงการอยู่ภายใต้ชื่อโครงการดวงตาเทพพิทักษ์หรือ The Guardian's Eye The Guardian's Eyes อ่า คือการที่ติดตั้งกล้องให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยนะครับ ฝ่ายงานป้องกันและปราบปรามนะครับ อ่า และเจ้าหน้าที่ตำรวจจราจร ตามนโยบายในการป้องกันปราบปรามอาชญากรรมเชิงรุก ด้วยการควบคุมอาชญากรรมทั้งในมิติของอัตราการเกิดเหตุและระดับความรุนแรงของการเกิดเหตุนะครับผม อ่า โดยประโยชน์เนี่ยของมันเนี่ย ของการติดตั้งกล้องบนหมวกนิรภัยให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจในฝ่ายป้องกันและปราบปรามและเจ้าหน้าที่จราจรเนี่ย คือเมื่อประสบเหตุสามารถส่งภาพตำหนิรูปพรรณคนร้ายผ่านแอปพลิเคชัน แอปพลิเคชัน Camera เพื่อประโยชน์ในการสกัดจับคนร้ายได้ทันท่วงทีนั่นเอง อีกทั้งนะครับยังทำให้ประชาชนเนี่ยลดความหวาดระแวงในภัยอาชญากรรม รวมทั้งตำรวจทำงานได้อย่างสบายใจมากขึ้นเนื่องจากนะครับมีหลักฐานโต้แย้งได้หากถูกใส่ความจากบุคคลที่ไม่หวังดี โอเคครับ ต่อไปเนี่ยเราจะพูดถึงปัญหาต่างๆที่จะต้องรับมือหลังจากติดตั้งกล้องไปแล้วนะครับผม อ่า เดี๋ยวจะส่งต่อให้เพื่อนเลย
ครับ โดยปัญหาหลักเกณฑ์ในการติดกล้องตำรวจไทยนะครับ เป็นปัญหาหนึ่ง ซึ่งปัจจุบันนะครับยังไม่มีกฎหมายบังคับใช้อย่างเป็นทางการ ซึ่งทุกวันนี้นะครับ มันเป็นเรื่องของดุลพินิจตำรวจว่าจะติดช่วงไหนไม่ติดช่วงไหน มันจึงทำให้เกิดความโลเล ทำให้ประชาชนไม่มั่นใจขาดความเชื่อมั่น ซึ่งจากสถานการณ์ปัจจุบันที่เกิดขึ้นบางพื้นที่ตำรวจมีการติดตั้งกล้องบันทึกเหตุการณ์ขณะปฏิบัติหน้าที่ บางพื้นที่ก็ยังไม่มีการใช้ทำให้เกิดข้อบกพร่องหลายประการ ยกตัวอย่างเช่น การเผยแพร่ภาพเหตุการณ์โดยไม่มีการคำนึงเรื่องสิทธิความเป็นส่วนตัว หรือในเรื่องของประชาชนขาดความเชื่อมั่น โดยอาจจะคิดว่าตำรวจเนี่ยเป็นการสร้างภาพเพื่อเอาผลงานจริงหรือไม่ จึงควรจะมีการบัญญัติขึ้นเป็นกฎหมายให้ชัดเจนในเรื่องของหลักเกณฑ์การติดกล้องนะครับ โดย มีข้อเสนอแนะจากผู้เขียนบทความนี้คือข้อเสนอหลักเกณฑ์ในการติดกล้องก็คือควรจะกำหนดเนี่ย ให้ตำรวจติดกล้องขณะปฏิบัติหน้าที่ดังต่อไปนี้ก็คือ ในเรื่องของหนึ่ง การตั้งด่าน ครับเนื่องจากการกระทำดังกล่าวนี้เกี่ยวข้องกับประชาชน และเกิดการเข้าใจผิดกันบ่อยครั้งนะครับตามที่ท่านเห็นในเนื้อข่าวทั่วไปทั้งไม่ว่าจะเป็นสื่อโซเชียลมีเดีย ใน ทีวีนะครับ ซึ่งปัญหาเหล่านี้มันหาข้อสรุปไม่ได้จึงต้องมีการติดตั้งกล้องนะครับ ในเรื่องหนึ่งก็คือการสอบสวนผู้ต้องหาหรือพยานนะครับ ซึ่งขั้นตอนนี้เป็นการขั้นตอนในการแสวงหาข้อเท็จจริงของคดี ซึ่งดังนี้อ่ะควรจะเป็นข้อเท็จจริงที่ได้มาโดยถูกต้องปราศจากการข่มขู่จึงต้องมีการติดกล้องขณะทำการ สอบสวนนะครับ ในเรื่องหนึ่งก็คือการเข้าตรวจค้นการจับกุมผู้ต้องสงสัย หรือจับผู้ที่มีหมายจับ โดยการกระทำดังนี้นะฮะเป็นการป้องกันการเกิดข้อสงสัยในเรื่องของว่า ตำรวจจะสร้างหลักฐานเท็จหรือไม่ตำรวจจะมีการจับแพะหรือไม่ เพราะ ในปัจจุบันนะครับมันเกิดกรณีที่ว่าเป็นการใส่ร้ายผู้บริสุทธิ์บ้างหรือว่าการนำบุคคลที่มีเกี่ยวข้องกับคดีมา รับ ผลกรรมนั้นซึ่งไม่ถูกต้องนะฮะ ในเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของการรับร้องทุกข์ การรับร้องทุกข์ที่สถานีตำรวจ ซึ่งการ รับร้องทุกข์นี้นะครับเป็นในเรื่องของการคุ้มครองสิทธิของประชาชนเพราะว่าจากที่มีการสำรวจมานะ บางกรณีเนี่ยมันมีการเรียกรับเงินเพื่อ จะปฏิบัติหน้าที่เช่น คดีในเรื่องของการลักทรัพย์ เจ้าทุกข์นี่มา ติดต่อมีมีการมาร้องทุกข์ต่อเจ้าพนักงานในเรื่องของว่าให้ตามทรัพย์ที่หายกลับคืนมาแต่เจ้าหน้าที่ก็อ้างว่า ต้องได้เงินก่อนต้องได้รับสินจ้างก่อนจึงจะออกปฏิบัติหน้าที่ให้ถ้าไม่ได้ก็ไม่ทำอย่างนี้ครับ มันเป็นเรื่องของการ ทุจริตนะครับ จึงต้องมีการติดตั้งกล้องไว้ หรือในเรื่องของการที่ไม่รับแจ้งความโดยอ้างว่าไม่มีเหตุอันสมควรบ้าง ซึ่งกล้องเหล่านี้จะได้บันทึกไว้นะครับ โดย หลักเกณฑ์เหล่านี้นะครับจะบัญญัติไว้ในร่างพระราชบัญญัติติดตั้งกล้องจับภาพการกระทำของตำรวจก็คือดังนี้นะครับตามมาตราห้า ให้ตำรวจที่ปฏิบัติหน้าที่ดังต่อไปนี้ติดตั้งกล้องจับภาพการกระทำของตำรวจหนึ่งการตั้งด่านสองการสอบสวนผู้ต้องหาหรือพยาน การเข้าตรวจค้นหรือการเข้าจับกุมผู้ต้องสงสัยรวมถึงกระทั่ง ผู้ที่มีหมายจับสี่การรับร้องทุกข์ ครับ โดยปัญหาหนึ่งนะครับ ปัญหาการติดกล้องก็คือปัญหาเรื่องของสิทธิความเป็นส่วนตัว หรือเรียกอย่างว่า right to privacy หรือ right to be alone คือสิทธิความเป็นส่วนตัวของปัจเจกบุคคล ต้องยอมรับว่ามันเป็นฐานะสิทธิขั้นพื้นฐานพลเมืองหรือนิติประเพณีในหลาย ๆ ประเทศ หลักการดังกล่าวมีเพื่อยับยั้งการกระทำของรัฐและเอกชนที่คุกคามความเป็นส่วนตัวของประชาชน โดยปฏิญญาสากลว่าด้วยสิทธิมนุษยชน และกติการะหว่างประเทศว่าด้วยสิทธิพลเมืองและสิทธิทางการเมือง ต่างก็บัญญัติรับรองสิทธิในความเป็นส่วนตัวดังกล่าวไว้ และนโยบายทางกฎหมายร่วมสมัยที่สุดเกี่ยวกับสิทธิดังกล่าวคือการคุ้มครองความเป็นส่วนตัวไปถึง หรือเรียกว่า right to information privacy โดยหรือว่าการคุ้มครองความเป็นส่วนตัวของข้อมูลส่วนบุคคลซึ่งได้มีแก่ Personal Data Protection Law นะครับ โดยความเป็นส่วนตัวนี้นะฮะ แนวคิดของดรซามูเอล ดี วอร์เดนและดรลุยส์ ดี แบรนดิสนะครับ ในปี พันเก้าร้อย พันแปดร้อยเก้าสิบ นะครับ ขออภัยด้วย โดยความเป็นส่วนตัวนี้นะครับ มีความหมายถึงว่าสิทธิที่อยู่โดยโดยลำพัง หรือก็คือ the right to be let alone นะฮะ โดยความเป็นส่วนตัวหรือ privacy นะครับ เป็นสิทธิขั้นพื้นฐานของมนุษย์ยุคใหม่นะครับ ในสังคมยุคใหม่ ซึ่งเกือบทุกประเทศนะครับ ได้ให้ความสำคัญอย่างมาก อันจะเห็นไว้ในการรับรองการดังกล่าวไว้ในรัฐธรรมนูญ หรือแม้แต่บางประเทศไม่ได้บัญญัติไว้โดยตรงในรัฐธรรมนูญ แต่ก็ยังมีการตราบัญญัติรับรองไว้ในกฎหมาย ในเฉพาะของความเป็นส่วนตัว รวมถึงการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล ซึ่งเป็นการตีความว่าความเป็นส่วนตัว ในด้านการจัดการข้อมูลส่วนบุคคล ความเป็นส่วนตัวเกี่ยวข้องกับข้อมูลหรือว่า information privacy นะ เป็นการให้ความข้อมูล เป็น เป็นการให้ความคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล โดยการวางหลักเกณฑ์เกี่ยวกับการรวบรวม การบริหารจัดการข้อมูลส่วนบุคคลนะครับ โดยข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ย แนวคิดของดรนครเสรีรักษ์นะครับ ให้ความหมายถึงว่าสิทธิและร่างกายนะครับ สิทธิในชีวิตและร่างกาย เรื่องเรื่องส่วนตัวนะครับ รัฐและบุคคลทั่วไปต้องเคารพและไม่แทรกแซง และอีกอย่างหนึ่งก็คือสิ่งที่บ่งชี้ความเป็นศักดิ์ศรีของมนุษย์ สิทธิที่จะได้รับการดำรงชีวิต สิทธิในมีชีวิตของตัวเอง ความเป็นมนุษย์เป็นองค์รวมของบุคคลมากมายนะครับสำหรับประเทศไทยนะครับ สิทธิความเป็นส่วนตัวได้บัญญัติรับรองไว้ในรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ มาตรา สามสิบสอง เนื้อความก็คือบุคคลย่อมมีสิทธิในความเป็นอยู่ส่วนตัว เกียรติยศ ชื่อเสียง และครอบครัว การกระทำอันเป็นการละเมิดหรือกระทบต่อสิทธิของบุคคลตามวรรคหนึ่ง หรือการนำเข้าข้อมูลส่วนบุคคลไปใช้ ประโยชน์ไม่ว่าในทางใดๆจะกระทำไม่ได้เว้นแต่ ฟังดีๆนะครับเว้นแต่โดยอาศัยอำนาจตามบทบัญญัติแห่งกฎหมายนี้ตราขึ้นเพียงเท่าที่จำเป็นเพื่อประโยชน์สาธารณะ ครับ ดังนั้นนะครับจึงเห็นได้ว่าการติดตั้งกล้อง Action Camera ของตำรวจซึ่งมีวัตถุประสงค์เพื่อการบันทึกเป็นปฏิบัติหน้าที่เนี่ย นอกจากจะสามารถบันทึกการทำงานของตำรวจแล้วยังบันทึกเหตุการณ์ต่างๆซึ่ง เกิดขึ้นในชีวิตของประชาชนทั่วไป ก็กล่าวก็คือทั้งตำรวจคือผู้ที่ฝ่ายใช้อำนาจปกครอง และประชาชนผู้ที่อยู่ใต้อำนาจปกครองย่อมถูกรบกวนในเรื่องของสิทธิความเป็นส่วนตัว เนื่องจากการติดตั้งกล้อง Action Camera ดังกล่าวนะครับ โดยการติดตั้งกล้องเนี่ยสามารถบันทึกได้ทั้งภาพเสียงเช่นในส่วนของตำรวจ ขณะปฏิบัติหน้าที่เนี่ย ต้องเปิดกล้อง Action Camera ไว้ตลอด ซึ่ง ก็อาจไม่อาจปฏิเสธได้นะครับว่าในขณะปฏิบัติหน้าที่เนี่ย ก็ย่อมต้องมีเวลาส่วนตัวในบางครั้งเช่นอาจต้องรับสายโทรศัพท์คนที่รู้จักหรือคนในครอบครัวหรือในส่วนของประชาชนทั่วไปเนี่ย ในเรื่องของการประกอบกิจกรรมต่างๆซึ่งไม่ได้ต้องการให้ถูกบันทึกไว้แต่ทั้งหมดเนี่ย ก็ต้องย่อมถูกบันทึกไว้โดยกล้อง Action Camera นะครับ ครับซึ่งมันจะเป็นการล่วงละเมิดความเป็นส่วนตัว ที่ได้รับรองสิทธิ์ไว้ตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช สองห้าหกศูนย์ มาตรา สามสิบสอง ที่ได้กล่าวไว้ข้างต้นนะครับ โดย หลักการแก้ปัญหาก็คือในเรื่องของการใช้หลัก ประโยชน์ส่วนรวมเหนือประโยชน์ส่วนตัวนะครับ กล่าวได้ก็คือ
Stop ก่อน
ครับอ่ะมาต่อกันนะครับ โดย หลักประโยชน์ส่วนรวมเหนือประโยชน์ส่วนตัวเนี่ยนะครับ เป็นในเรื่องของความปลอดภัยสาธารณะหรือว่า Public Security เป็นนโยบายทางกฎหมายประการหนึ่งซึ่งถูกใช้ในการยกเว้นการคุ้มครองสิทธิในความเป็นส่วนตัวของปัจเจกบุคคล ซึ่งในประเทศสหรัฐอเมริกานะครับภายหลังเหตุการณ์ในวันวัน ได้มีการตรา บทบัญญัติในเรื่องของ Patriot Act ปี สองพัน หนึ่งนะฮะในเรื่องของการถูกตราขึ้นเพื่อเป็นการขัดขวางการก่อการร้ายโดย มีบทบัญญัติที่ใช้อำนาจให้แก่หน่วยงานของรัฐในการ ดักฟัง การค้นบันทึกธุรกิจหรือว่าการสอดแนมผู้ต้องสงสัยในการ ว่าจะเกี่ยวข้องผู้ก่อการร้ายหรือไม่ เป็นต้นนะครับซึ่งยังมีมากกว่านี้ซึ่งหากสถานการณ์ปกติก็จะถือว่าการกระทำที่ดังกล่าวที่ผมได้พูดมานี้เป็นการละเมิดสิทธิความเป็นส่วนตัว ของบุคคลตามรัฐธรรมนูญ ตามที่รัฐธรรมนูญสหรัฐอเมริกาได้คุ้มครองไว้ ซึ่งเป็นเรื่องกระทำมิได้ไม่ว่าจะเป็นทั้งเอกชนและมหาชนก็ตาม แต่ในเมื่อประเทศต้องเผชิญอยู่กับสถานการณ์ความไม่ปลอดภัยดังกล่าวนะครับ ประชาชนก็ต้องยอมรับต่อการแลกเปลี่ยนระหว่างสิทธิความเป็นส่วนตัวและความปลอดภัยสาธารณะนะฮะ ครับ ต่อไปก็เชิญ คุณ CHATCHAI ต่อเลยแล้วกันนะครับ
ครับแล้วปัญหาต่อไปก็เป็นปัญหาในเรื่องการขาดหลักประกันในการปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจ ปัญหานี้มีที่มาจากการที่กล้องสามารถบันทึกการทำงานของตำรวจได้ทุกขณะทำให้ตำรวจขาดความมั่นใจในการปฏิบัติหน้าที่ เนื่องจากกลัวความผิดพลาดเพราะการปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจต้องเป็นไปตามขั้นตอน หรือตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา ซึ่งอาจทำให้เกิดความลังเลในการปฏิบัติหน้าที่ว่าสิ่งใดของต่อ ส่งผลให้การทำงานไม่ราบรื่น ประกอบกับ ระหว่างปฏิบัติหน้าที่อาจจะมีผู้กระทำความผิดก่อกวนให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเกิดโทสะทำให้มอง ตำรวจทำให้มองตำรวจว่าตำรวจปฏิบัติหน้าที่ไม่ชอบ หรือ มองว่ากระทำเกินกว่าเหตุ ซึ่งทำให้ตำรวจมีความผิดแต่เอง ทั้งนี้เกิดจากการที่ตำรวจยังขาดหลักประกันในการปฏิบัติหน้าที่อยู่ ปัญหาต่อไปเป็นปัญหาการเก็บรักษาและใช้ข้อมูลที่บันทึกได้ ปัญหานี้จะแบ่งออกเป็นปัญหาย่อยๆสามประการ คือประการแรก ปัญหาการเข้าตรวจสอบและการนำบันทึกไปเผยแพร่ การตรวจสอบและการนำบันทึกไปเผยแพร่เป็นขั้นตอนที่มีความสำคัญเพราะ หากนำข้อมูลที่ได้จากการบันทึกใช้โดย ขาดการวิเคราะห์การกรองก็จะทำให้เกิดปัญหาขึ้น ดังนั้นควรมีหลักเกณฑ์ว่าใครควรจะมีผู้เป็นผู้ที่มีสิทธิ์ ตรวจสอบและนำบันทึกไปเผยแพร่ได้บ้างนะครับ ก็ปัญหาที่สอง
ผม
การที่สอง
ส่วนในประการที่สองเนี่ย ส่วนในประการที่สองเนี่ยนะครับอ่าถ้าอ้างอิงนะครับจาก อ่า ปวิอนะปวิอาญานะครับ อ่ามาตราสองร้อยยี่สิบหกทับหนึ่ง กำหนดให้ศาลเนี่ยรับฟังพยานหลักฐานที่ได้มาโดยมิชอบได้ถ้าพยานหลักฐานนั้นเนี่ย จะเป็นประโยชน์ต่อการอำนวยความสะดวก และความยุติธรรมมากกว่าผลเสียอันเกิดจาก เอ่อกระทบ อันเกิดจากผลกระทบต่อมาตรฐานของระบบงานยุติธรรมทางอาญาศาลจึงนำบันทึกเหล่าบันทึกเทปดังกล่าวเนี่ยมารับฟังได้ครับดังนั้นเนี่ยการนำวิดีโอซึ่งบันทึกภาพและเสียงเหตุการณ์ต่างๆที่ได้ จากกล้องติดตัวของตำรวจไปใช้เป็นพยานหลักฐานเนี่ย อ่าศาลจึงสามารถรับฟังสามารถทำได้อย่างไรก็ตามนะครับต่อมาเนี่ยร่างพระราชบัญญัติเนี่ยติดตั้ง อย่างไรก็ตามหากต่อมาเนี่ยร่างพระราชบัญญัติติดตั้งกล้องจับภาพการกระทำของตำรวจเนี่ยถูกประกาศใช้อย่างเป็นทางการนะครับก็จะหมดปัญหาในเรื่องดังกล่าวนี้นะครับเพราะว่าอะไรเนื่องจากประชาชนเนี่ยย่อมรู้อยู่แล้วนะครับว่าขณะปฏิบัติหน้าที่เนี่ยต้องมีการบันทึกภาพไว้ตลอด คือกล่าวคือจะไม่ถือว่าเป็นการแอบบันทึกอีกต่อไปนะครับ
อ่าครับ ส่วนประการที่สามคือปัญหาสิทธิ์ที่จะถูกลืมหรือ right to be forgotten หมายถึงสิทธิ์ของปัจเจกบุคคลที่จะร้องขอให้อีกฝ่ายที่มีข้อมูลส่วนบุคคลของเขาไว้ในครอบครองทำการลบข้อมูลส่วนบุคคลเพราะเขาไม่ยินยอมจะให้มีการใช้ข้อมูลนั้นอีกต่อไป สิทธิดังกล่าวครอบคลุมอีกสิทธิอีกสามสิทธิประกอบด้วย หนึ่ง สิทธิที่จะขอให้ลบข้อมูลหลังจากช่วงเวลาหนึ่ง สิทธิที่จะได้รับการให้อภัย คือสิทธิที่เกี่ยวข้องกับการได้รับโอกาสในการเริ่มต้นใหม่ไม่ถูกตัดสินด้วยข้อมูลหรือประวัติที่ไม่พึงประสงค์ ทำให้ดำทำให้ดำเนินชีวิตไปอย่างปกติสุขไม่ได้ และสุดท้ายก็คือสิทธิที่จะถูกเชื่อมโยงกับข้อมูลที่เป็นปัจจุบันเท่านั้น โดยทั้งสองปัญหานี้ก็คือจะมีวิธีการแก้โดยปัญหาแรกที่ได้พูดไปตะกี้ก็คือปัญหาเรื่องตำรวจขาดหลักประกัน ก็ต้องมีการอาจจะมีการเพิ่มหลักประกันให้ตำรวจ ในเรื่องของเช่นในคลิปวิดีโอมีการการใช้โทสะของตำรวจกับประชาชนก็ควรจะให้ตำรวจมีสิทธิ์ในการชี้แจงด้วย แล้วก็ส่วนปัญหาการเก็บรักษาและการใช้ข้อมูลที่บันทึกได้ เอ่อผู้ที่มีอำนาจในการตรวจสอบและการนำไปเผยแพร่ได้ต้องศาลหรือหน่วยงานตรวจสอบและเก็บรักษากล้องจับภาพการกระทำซึ่งเป็นองค์กรที่ตั้งขึ้นมาตามพระราชบัญญัตินี้เพื่อดูแลเกี่ยวกับเรื่องข้อมูลของกล้องโดยเฉพาะ แล้วก็การที่ผู้ที่จะมีสิทธิ์ขอดูข้อมูลก็ต้องขึ้นอยู่กับว่าเหตุการณ์ที่บันทึกได้นั้นบันทึกได้ในที่เกิดขึ้นในที่สาธารณะหรือที่บันทึกได้ในเคหสถาน ซึ่งเราได้ใส่รายละเอียดไว้ในร่างกฎหมายแล้วนะครับ แล้วก็ส่วนในปัญหาสุดท้ายก็คือเรื่องของการขอลบกล้องขอลบข้อมูลที่เกี่ยวข้องก็ต้องเป็นผู้ที่เกี่ยวข้องกับคลิปวิดีโอหรือการบันทึกนั้น เมื่อต้องก็ต้องเมื่ออายุความแห่งคดีนั้นได้ผ่านไปแล้วนะครับ ครับนี่ก็เป็นวิธีการแก้ปัญหา
ผม <clears throat> นะครับจากทั้งหมดที่พูดไปนะครับก็จะเห็นได้ว่าในประเทศไทยเนี่ยไม่มีการตรากฎหมายให้กล้องเอ่อ Action Camera เนี่ยมาอยู่กับตำรวจเนี่ยอย่างเป็นรู้โดยทั่วกันดังนั้นเนี่ยการที่มีกฎหมายเกิดขึ้นเนี่ยจะทำให้ทุกอย่างอย่างเช่นความปลอดภัยการดำเนินการจะสะดวกและราบรื่นได้มากขึ้นฉะนั้นนะครับก็ทั้งหมดเนี่ยจึงเป็นแนวทางในการตรากฎหมายที่พวกเราเนี่ยได้เอ่อคิดขึ้นมานะครับก็การนำเสนอจบลงเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณที่รับฟังนะครับครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ